ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ชมนะครับ ชมแล้วล่ะ ยกแรกนะครับสำหรับคู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวสานะครับ ตัวสานั่นแหละนะครับ จะเป็นต่ออยู่นะครับ ตัวที่มีเหลี่ยมมีวิ่งนะครับ แต่ผมดูแล้วน่าจะมีการพลิกล็อกอยู่นะครับ คิดว่านะในใจของผมนะครับ ตามที่ดูตามดูลักษณะนะครับของไก่ ระหว่างที่ชนนะครับ ตัวหนึ่งโดนนะครับ ตัวแดงในโดนโดนหนักนะครับ แต่เก็บอาการนะครับ แต่ตัวสานะครับ โดนมีอาการนะครับ สองอย่างจะแตกต่างกันนะครับ แต่ตัวหนึ่งตัวแดงเขาบอกว่าน่าจะปิดไปข้างหนึ่งนะครับ ปิดไปข้างหนึ่งแล้วล่ะ รู้ๆกันนะครับ ก็คือ จะจริงเท็จแค่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่คนเขาถ่ายเขาก็บอกว่าปิดข้างหนึ่งนะครับ แต่ผมดูนะครับ ผมตามความชอบของผมนะครับ ตามที่ดูตามเนื้อผ้านะครับ ตัวแดงจะเป็นรองอยู่ประมาณสี่นะครับ แต่ตีตื้นมาได้ระยะหลังๆนะครับ ก็ตีตื้นมาได้ ส่วนเจ้าสานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่านะครับ เจ้าสา ก็คง ถ้าจิตใจเขาดี เขาก็น่าจะเบียดนะอ่าแต่ถ้าจิตใจไม่ดี ก็ไม่น่าจะเกินอันสามอันสี่นะครับ ดูอันสามอันสี่ถ้าจิตใจไม่ดีก็จะรู้นะครับอ่าอ่าไก่คู่นี้ไม่น่าจะยืนยืนได้ถึงห้ายกนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าซดกันตั้งแต่ยกแรกแล้วอ่าก็รู้สึกว่า ถ้าจะให้ผมเลือกนะครับ ผมเลือกเจ้าแดงนะครับ อาการไม่มีนะครับ ก็สังเกตดูเอานะครับ เพราะว่าการตี พอโดนปุ๊บเนี่ยเจ้าสาจะออก จะวิ่งออกเลยนะครับ วิ่งออกเลย หรือว่ามีอาการให้เห็นนะครับ ก็ค่อยๆดูกันนะครับว่า ระหว่างออกอาการกับไม่ออกอาการตัวไหนจะอยู่กว่ากันนะครับ ก็ไม่ดราม่านะครับ ไม่ดราม่าเพราะว่าความชอบของผมนะครับ ก็อยู่ที่ฝ่ายแดงว่าได้นะครับ โอเคนะครับ ก็รอชมยกที่สองยกที่สามต่อไปนะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ